ผลสลากกินแบ่งรัฐบาล งวดวันที่ สิบเจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ รางวัลที่หนึ่ง รางวัลละหกล้านบาท เลขที่ออก สามแปดสี่ สามเก้าห้า ฟังอีกครั้งนะครับ สามแปดสี่ สามเก้าห้า รางวัลข้างเคียงรางวัลที่หนึ่ง สองรางวัล รางวัลละหนึ่งแสนบาท เลขที่ออก สามแปดสี่ สามเก้าสี่ สามแปดสี่ สามเก้าหก ฟังอีกครั้งนะครับ สามแปดสี่ สามเก้าสี่ สามแปดสี่ สามเก้าหก ออกรางวัลเลขหน้าสามตัว สองรางวัล รางวัลละสี่พันบาท เลขที่ออก สามหกเจ็ด หกห้าสาม ฟังอีกครั้งนะครับ สามหกเจ็ด หกห้าสาม เลขท้ายสามตัว สองรางวัล รางวัลละสี่พันบาท เลขที่ออก ห้าหกหก แปดเจ็ดแปด ฟังอีกครั้งนะครับ ห้าหกหก แปดเจ็ดแปด เลขท้ายสองตัว หนึ่งรางวัล รางวัลละสองพันบาท เลขที่ออก หนึ่งห้า ฟังอีกครั้งนะครับ หนึ่งห้า รางวัลที่สอง มีห้ารางวัล รางวัลละสองแสนบาท เลขที่ออก สามเก้าสี่ หนึ่งสี่สอง หนึ่งเจ็ดเจ็ด ห้าสองศูนย์ สองสามหนึ่ง ศูนย์ศูนย์เจ็ด สามสองสาม เก้าสี่แปด เจ็ดแปดแปด เจ็ดสองสี่ รางวัลที่สามมีสิบรางวัล รางวัลละแปดหมื่นบาท เลขที่ออก สามหนึ่งศูนย์ สี่เจ็ดห้า สี่แปดสอง เจ็ดสองเจ็ด ห้าหกหนึ่ง สี่เจ็ดหก ศูนย์เก้าหนึ่ง เจ็ดหนึ่งแปด เก้าหนึ่งห้า เจ็ดเจ็ดแปด ศูนย์สามสอง เจ็ดสามสอง สองเก้าหก เก้าเก้าเจ็ด รางวัลที่สี่ มีห้าสิบรางวัล รางวัลละสี่หมื่นบาท เลขที่ออก สามหนึ่งสี่ หนึ่งสามหก ศูนย์ห้าศูนย์ สองศูนย์สอง ห้าสองสอง สี่หกหนึ่ง หนึ่งเก้าแปด ศูนย์เก้าสี่ แปดสองแปด เจ็ดหกสอง สามหกสอง เก้าศูนย์เจ็ด หกเจ็ดเก้า สามห้าเจ็ด สี่เก้าหนึ่ง สี่หนึ่งหนึ่ง ศูนย์หนึ่งหก หกเจ็ดสี่ สี่สามเจ็ด หกห้าหก หกหนึ่งห้า ศูนย์สี่สี่ ห้าสองสี่ สามศูนย์ศูนย์ สองศูนย์หก สองห้าแปด ศูนย์หนึ่งสอง สามสองสาม หกเก้าหนึ่ง หกสี่สาม เจ็ดห้าสี่ เจ็ดหกสาม ห้าสี่แปด แปดแปดศูนย์ เจ็ดหกสอง สามศูนย์หก เจ็ดสองสี่ หนึ่งหกศูนย์ สี่ศูนย์สาม ศูนย์เก้าสาม ศูนย์สองเจ็ด ศูนย์สองเจ็ด แปดสามเก้า สี่สองสาม แปดห้าเจ็ด ศูนย์เจ็ดสี่ หกสามสอง เจ็ดศูนย์ศูนย์ ศูนย์ห้าแปด ห้าสี่หก รางวัลที่ห้า มีร้อยรางวัล รางวัลละสองหมื่นบาท เลขที่ออก เก้าสองเก้า ศูนย์ศูนย์สี่ เจ็ดหกแปด สองแปดหก เก้าห้าเจ็ด เก้าสี่ศูนย์ สี่สี่หนึ่ง สองเก้าสาม สองหกแปด สามหนึ่งห้า เจ็ดหนึ่งห้า แปดศูนย์สี่ สองสี่หนึ่ง ศูนย์เก้าสาม ศูนย์สองหนึ่ง หนึ่งหนึ่งศูนย์ สามแปดเจ็ด เจ็ดเจ็ดหก หนึ่งหนึ่งหนึ่ง หนึ่งหกแปด สี่เจ็ดแปด เก้าสองแปด เจ็ดแปดสาม สี่เก้าสาม สี่สองสอง หนึ่งเจ็ดหก สี่เก้าเก้า สามแปดแปด หนึ่งห้าเจ็ด เจ็ดแปดหนึ่ง หกหนึ่งสี่ ศูนย์เก้าแปด สองสองหก เก้าสองหนึ่ง แปดสี่หก แปดสามหนึ่ง เจ็ดหนึ่งเจ็ด หนึ่งหนึ่งศูนย์ หกห้าสี่ สี่สามหก สี่แปดสาม หนึ่งห้าศูนย์ ศูนย์ห้าแปด เจ็ดหกสอง สามหกสี่ ศูนย์เจ็ดเก้า สามแปดสี่ สี่หนึ่งหนึ่ง สี่เจ็ดแปด สี่เจ็ดแปด สี่เก้าสอง ห้าหนึ่งหก เจ็ดเก้าสี่ หกห้าห้า หกเจ็ดเจ็ด สองหนึ่งหนึ่ง หนึ่งสองหนึ่ง หนึ่งสามหก ห้าศูนย์เจ็ด แปดสามเก้า หนึ่งสามสาม สองเก้าสอง หนึ่งหกห้า เก้าเก้าหนึ่ง สามศูนย์หนึ่ง ห้าหกแปด เจ็ดเก้าเจ็ด สามสี่สี่ หนึ่งสี่ศูนย์ หกเจ็ดหก สองเจ็ดหนึ่ง หนึ่งสี่แปด สี่แปดเก้า ศูนย์แปดหก หกเจ็ดสอง ศูนย์หกแปด ศูนย์สี่ศูนย์ เก้าเก้าห้า ห้าห้าเก้า สี่เก้าสาม สามแปดเจ็ด สองหนึ่งห้า สองหนึ่งแปด สองศูนย์ศูนย์ แปดหนึ่งห้า แปดเก้าห้า แปดห้าเจ็ด หกสี่เก้า หกหกหนึ่ง แปดหกเก้า สี่ห้าสาม แปดห้าศูนย์ สองสองศูนย์ เจ็ดแปดศูนย์ หนึ่งศูนย์ห้า เจ็ดศูนย์สาม หนึ่งสามเจ็ด ห้าเก้าเก้า เจ็ดสี่สอง หกหนึ่งแปด สองสี่สอง แปดสี่ศูนย์ หกหกเจ็ด หกหกหนึ่ง สามศูนย์หก หนึ่งสี่หก หนึ่งสามศูนย์ ศูนย์ศูนย์สาม แปดเจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่งหนึ่ง สามแปดศูนย์ หกเก้าหก สามเจ็ดเจ็ด หกศูนย์สอง หนึ่งสองเก้า แปดเจ็ดศูนย์ หกหนึ่งสอง หกเก้าสอง ศูนย์เก้าสอง ศูนย์เจ็ดแปด แปดหกหนึ่ง แปดสี่ห้า ศูนย์แปดหนึ่ง หนึ่งศูนย์ศูนย์ เจ็ดเก้าหก หนึ่งหกแปด หกหกสอง เก้าสองสาม หนึ่งแปดสี่ หนึ่งเก้าเก้า สองหกสาม แปดสามเจ็ด หกสี่ศูนย์ ห้าแปดเจ็ด หนึ่งเจ็ดห้า สองสองแปด สามหกศูนย์ เจ็ดเจ็ดหนึ่ง หนึ่งแปดหนึ่ง เก้าสามหนึ่ง สามสี่แปด ห้าสามศูนย์ เก้าศูนย์ห้า หกหนึ่งหก ศูนย์เจ็ดสี่ สี่เก้าเจ็ด แปดสี่สี่ สามห้าเจ็ด ศูนย์หนึ่งหก ห้าเก้าหนึ่ง สองเก้าสี่ แปดศูนย์ศูนย์ เจ็ดศูนย์สี่ เก้าสามสาม แปดหกสี่ สี่สี่สอง แปดศูนย์ศูนย์ ศูนย์หนึ่งเจ็ด หกสองแปด สองหนึ่งเจ็ด ห้าศูนย์เก้า ศูนย์สามห้า หนึ่งสองห้า ห้าศูนย์เจ็ด เก้าแปดสอง หนึ่งแปดเก้า สี่หกสาม สามสองห้า